สถานที่ที่แรกครับ ห้องลับที่อยู่ข้างในสฟิงซ์ มีตำนานเล่าขานกันมาอย่างยาวนานเกี่ยวกับห้องลับที่อยู่ภายใต้ฐานของสฟิงซ์ที่บรรดานักวิจัยพยายามหาหลักฐานว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ และมีความเชื่อมโยงไปสู่ทฤษฎีการมีอยู่ของอาณาจักรแอตแลนติส ตลอด 30 ปีที่ผ่านมานักวิจัยชาวอเมริกันหลายคนได้ทำการสำรวจสฟิงซ์ด้วยการใช้สว่านขนาดยักษ์ที่เจาะลึกลงไปใต้ฐานสฟิงซ์แต่นั่นก็เกือบทำลายอนุสาวรีย์ที่สำคัญที่สุดของชาวอียิปต์โดยที่พวกเขาไม่เคยพบอะไร และทางเจ้าหน้าที่อียิปต์ก็ไม่อนุญาตให้ใครขุดสำรวจสฟิงซ์ได้อีก แต่จากการใช้เทคโนโลยีอ่านค่าแผ่นดินไหวระบุว่ามีห้องลับอยู่ใต้ฐานของสฟิงซ์จริง บางทฤษฎีเชื่อว่ามันคือโพรงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ บ้างก็ว่าเกิดจากน้ำกัดเซาะ แต่ก็ไม่มีใครที่รู้ได้จนกว่าจะมีการขุดค้นไปเจอห้องลับนี้จริง ถัดมาเรื่องที่ 2 ถนนที่ถูกผนึกเอาไว้ข้างใต้ถนนชาริงครอส ถนนชาริงครอสเป็นถนนที่อยู่ทางตอนกลางของลอนดอน โดยถูกสร้างขึ้นบนถนนสายเก่าที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ภายใต้ตะแกรงเหล็กท่อระบายน้ำบริเวณเกาะกลางถนนของแยกชาริงครอส เราจะเห็นป้ายบอกชื่อสถานที่คือถนนลิตเติ้ลคอมตัน ซึ่งนั่นคือชื่อดั้งเดิมที่เป็นประวัติศาสตร์ของถนนชาริงครอสฝั่งตะวันออก